สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น AI เล่าครับ ที่ที่ปัญญาประดิษฐ์กับความอยากรู้มาเจอกัน เพื่อย่อยสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ ทั่วโลก ให้ฟังสบายๆครับ
แล้ววันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนค่ะ ดิฉันสมหญิง
และผมสมชายครับ
เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนดูขยันขยันทำงานเก่งมากเลยนะ เงินเดือนก็ดีแต่ เหมือนเงินไม่เคยพอใช้สักที วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่รวย
นั่นสิครับคำถามนี้โดนใจมากเลย แล้วมันก็เป็นแก่นหลักของหนังสือที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลยครับ พ่อรวยสอนลูก หรือ Rich Dad Poor Dad ของโรเบิร์ตคิโยซากิ เล่มนี้ดังมากนะ ขายไปไม่รู้กี่สิบล้านเล่มแล้ว เปลี่ยนความคิดเรื่องเงินของคนไปเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นหนังสือการเงินส่วนบุคคลที่แบบคลาสสิกมาก ๆ ท้าทายความเชื่อเดิม ๆ ของเราเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรวยเนี่ย อีกสัก 10-15 นาทีนี้เราจะมาลองเจาะลึกบทเรียนสำคัญสำคัญจากพ่อรวยกันค่ะ
มีเคล็ดลับที่น่าจะเอาไปใช้ได้จริงด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ
คือเขาเปิดเรื่องด้วยพ่อสองคนของคิโยซากิเองเลยครับ มันไม่ใช่แค่เล่าประวัตินะ แต่มันคือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า มุมมองทัศนคติเรื่องเงินที่ต่างกันสุดขั้วเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตจริง ๆ ยังไง
คนแรกก็คือพ่อ
จนค่ะ พ่อจริง ๆ ของเขานั่นแหละ เป็นคนเรียนสูงนะ จบแบบด็อกเตอร์เลย มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นข้าราชการระดับสูง แต่กลับมีปัญหาการเงินตลอด เชื่อในเส้นทางแบบเดิมๆ คือต้องเรียนเก่งๆ นะ หางานดีๆ มั่นคงทำไต่เต้าในองค์กรไปเรื่อยๆ
ส่วนอีกคนนี่สิพ่อรวย อันนี้เป็นพ่อของเพื่อนสนิทเขา แม้จะเรียนไม่จบม.ปลายด้วยซ้ำแต่กลับเป็นนักธุรกิจที่แบบรวยมาก สร้างตัวเองขึ้นมาเลย เป็นเจ้าของกิจการเยอะแยะ กลายเป็นเศรษฐีของฮาวายคนหนึ่งเลย
ความต่างตรงนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย พ่อจนจะติดพูดว่า โอ้ยแพง ซื้อไม่ได้หรอก เหมือนปิดโอกาสความคิดไปเลย แต่พ่อรวยจะถามกลับว่า แล้วเราจะทำยังไงให้ซื้อมันได้ล่ะ เป็นการเปิดให้คิดหาทาง
อ๋อ ต่างกันเลยนะวิธีคิด
ใช่ค่ะ พ่อจนสอนให้กลัวความเสี่ยง แต่พ่อรวยสอนให้รู้จักบริหารความเสี่ยง พ่อจนจะมองว่าบ้านเนี่ยคือการลงทุนที่สำคัญที่สุด เป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ แต่พ่อรวยกลับมองว่าบ้านที่เราอยู่เองอ่ะมันคือหนี้สิน
อ่าฮะ
พ่อจนเน้นเรื่องความมั่นคงจากงานประจำ แต่พ่อรวยเน้นสร้างความมั่นคงทางการเงินจากทรัพย์สินที่ตัวเองมีต่างหาก มุมมองคนละขั้วเลยครับ นี่แหละจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมาคิดเรื่องเงินกันใหม่
แล้วไอ้มุมมองที่ต่างกันสุดๆ เนี่ย มันนำไปสู่อะไรต่อคะ
บทเรียนแรก ๆ เลยนะ ที่พ่อรวยสอนคิโยซากิตอนยังเด็ก ๆ เลย คือให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าสนามแข่งหนูอะค่ะ
Rat Race สนามแข่งหนู มันคืออะไรล่ะครับ
มันคือวงจรชีวิตที่เราท่านๆ หรือคนส่วนใหญ่ติดอยู่ไงคะ คือทำงาน หาเงิน พอได้เงินเดือนมาปุ๊บ
ก็จ่ายบิลจ่ายหนี้
ใช่ จ่ายนู่น จ่ายนี่เงินหมด ก็ต้องกลับไปทำงานหนักเหมือนเดิม วนไปวนมาแบบนี้เหมือนหนูที่วิ่งในกรงล้ออะค่ะ วิ่งให้เร็วแค่ไหนก็ยังอยู่ที่เดิม ยิ่งรายได้เยอะนะ บางทีรายจ่ายก็ตามมาเยอะกว่าเดิมอีก ไม่หลุดสักที
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยความกลัว กลัวไม่มีเงินจ่าย มากกว่าที่จะคิดสร้างความมั่งคั่งจริง ๆ จัง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วพ่อรวยเขาชี้ว่า ไอ้สิ่งที่ทำให้คนติดกับอยู่ในสนามแข่งหนูเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์สองอย่างเลย คือความกลัว กลัวไม่มีเงิน กลัวตกงาน กลัวไม่มั่นคงต่างๆ นานา กับความโลภ คือพอมีเงินมากขึ้น ก็อยากได้ของดีขึ้น ใหญ่ขึ้น แพงขึ้นไปอีก
อารมณ์สองอย่างนี้มันคุมเราอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ มันคุมการตัดสินใจเรื่องเงินของเราทำให้เราต้องยอมทำงานเพื่อเงินไปเรื่อยๆ ไงคะ
มีเรื่องเล่าในหนังสือตอนคิโยซากิเด็กๆ 9 ขวบเอง ไปทำงานให้พ่อรวย ได้ค่าจ้างน้อยมาก ชั่วโมงละ 10 เซนต์เองมั้ง งานก็น่าเบื่อ ทำจนทนไม่ไหวอ่ะ เลยไปโวยวายกับพ่อรวย
อืมอืม
พ่อรวยก็เลยใช้จังหวะนั้นสอนเลยว่า ไอ้ความรู้สึกอยากได้เงินเดือน อยากได้ค่าจ้างเนี่ย เนี่ยแหละมันคือกับดักแรกเลยนะ ถ้าอยากจะหลุดพ้นจากวังวนนี้ ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์พวกนี้ให้ได้ อย่าให้เงินมาเป็นเจ้านายเรา
ใช่ค่ะ บทเรียนสำคัญเลยคือ คนรวยจริงๆน่ะเขาไม่ได้ทำงานหนักเพื่อเงินนะ แต่เขาเรียนรู้ที่จะให้เงินทำงานให้เขาต่างหาก นี่คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมากเลยค่ะ
แล้วการจะให้เงินทำงานให้เราได้เนี่ย มันต้องเริ่มยังไงครับ ต้องมีอะไรก่อน
ต้องเริ่มจากสิ่งที่พ่อรวยเรียกว่า ความฉลาดทางการเงินค่ะ หรือ financial literature ซึ่งแปลกนะ ที่โรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้สอนเรื่องนี้จริงจังเท่าไหร่ หัวใจหลักๆ ของมันเลยคือ ต้องเข้าใจความแตกต่างที่สำคัญมากๆๆๆระหว่างคำสองคำคือ ทรัพย์สินหรือ asset กับหนี้สินหรือ liability
อ๋อสองคำนี้คุ้นๆครับ ซึ่งพ่อรวยเขาให้นิยามที่แบบง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆเลยนะ ทรัพย์สินคืออะไรก็ได้ที่มันสร้างเงิน หรือเอาเงินเข้ากระเป๋าเรา
ถูกต้องค่ะ ส่วนหนี้สินก็คืออะไรก็ตามที่มันดึงเงินออกจากกระเป๋าเราทำให้เราเสียเงินนั่นแหละค่ะ ฟังดูง่ายๆนะ แต่คนส่วนใหญ่สับสนหรือบางทีก็เข้าใจผิดไปเลย
ตัวอย่างคลาสสิกที่หนังสือพูดบ่อยๆ คือบ้านใช่ไหมครับ พ่อจนหรือคนชั้นกลางส่วนใหญ่ จะเชื่อว่าบ้านนี่แหละคือทรัพย์สิน คือการลงทุนที่ดีที่สุด แต่พ่อรวยบอกว่าเฮ้ยบ้านที่เราอยู่เองเนี่ยจริง ๆ มันคือหนี้สินนะ
ทำไมล่ะคะ คนอาจจะงง
ก็เพราะว่าบ้านที่เราอยู่เองมันไม่ได้สร้างรายได้ให้เราโดยตรงเลยไงครับ มีแต่ดึงเงินออกไปทุกเดือนเดือนไหนจะค่าผ่อนแบงก์ค่าภาษี ค่าประกัน ค่าซ่อมแซมจิปาถะ มันมีแต่รายจ่ายอะครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ รวมถึงพวกรถหรูๆ หรือของแพงๆ อื่น ๆ ที่พอซื้อมาปุ๊บ มูลค่ามันก็ลดลงเรื่อยๆ แถมมีค่าดูแลรักษาตามมาอีก อันนั้นก็คือหนี้สินเหมือนกัน ทำให้เรายิ่งต้องทำงานหนักขึ้นไปอีกเพื่อหาเงินมาจ่ายมัน
ในขณะที่คนรวยเขาจะโฟกัสไปที่การสะสมทรัพย์สิน จริง ๆ ทรัพย์สินตามความหมายของพ่อรวยเลยนะ คือสิ่งที่มันสร้างกระแสเงินสด หรือ cash flow ให้เขาเรื่อยๆ อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ที่ปล่อยเช่า หุ้นที่ได้ปันผล ธุรกิจที่ทำกำไรได้ พันธบัตร หรือพวกทรัพย์สินทางปัญญา ลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้
อืม อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ไอ้ความไม่เข้าใจเรื่องทรัพย์สินกับหนี้สินนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่ง รวยเอาเอา แต่อีกกลุ่มต่อให้หาเงินเก่งรายได้สูง ก็ยังติดอยู่ในสนามแข่งหนูอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเอาเงินไปซื้อหนี้สินที่ดันคิดว่าเป็นทรัพย์สินไงครับ
โห ชัดเจนเลยค่ะ ดังนั้นการจะให้เงินทำงานให้เราได้ ก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดก่อนเลย จากแค่คิดหาเงินเดือนเยอะๆ มาเป็นการสร้างและสะสมทรัพย์สินที่มันสร้างเงินให้เราจริง ๆ ค่ะ
พอเราเข้าใจเรื่องทรัพย์สินแล้วเนี่ย step ต่อไปคืออะไรครับ พ่อรวยมีคำแนะนำหนึ่งที่บอกว่า จงดูแลธุรกิจของตัวเอง หรือ mind your own business อันนี้คือยังไงครับ ต้องลาออกมาเปิดบริษัทเลยหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องลาออกทันทีขนาดนั้นค่ะ แต่สิ่งที่พ่อรวยกำลังจะบอกคือ ถึงแม้เราจะมีอาชีพที่ดีมีรายได้เข้ามาในช่องรายได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องสร้างธุรกิจของเราเอง ควบคู่กันไปด้วยในช่องทรัพย์สินค่ะ
อ๋อ หมายความว่าให้เอารายได้จากงานประจำเนี่ยมันลงทุนสร้างหรือซื้อทรัพย์สินจริง ๆ เพิ่มเติมอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ธุรกิจในความหมายนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทใหญ่โตอะไรนะคะ แต่มันคือการสร้างช่องทรัพย์สินของเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ทรัพย์สินพวกนี้ก็อาจจะเป็นอสังหาให้เช่า พอร์ตหุ้น กองทุนรวม หรืออาจจะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่เราเป็นเจ้าของ แต่ไม่ต้องลงไปคลุกคลีเต็มเวลา หรือแม้แต่พวกค่าลิขสิทธิ์ต่างๆ ที่มันสร้างรายได้กลับมาให้เราได้
ในหนังสือเขายกตัวอย่างเรย์คล็อก คนก่อตั้งแมคโดนัลล์ได้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาเคยบอกว่าธุรกิจจริง ๆ ของเขาไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ แต่เป็นอสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ เพราะว่ากลยุทธ์หลักของ McDonald's จริง ๆ คือการเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองทั่วโลกเลย ที่ตั้งของร้านสาขาต่างๆ นั่นแหละค่ะ คือธุรกิจหรือช่องทรัพย์สินที่แท้จริงของเรย์ครอกที่ทำให้เขารวยมหาศาลไม่ใช่แค่ขายแฟรนไชส์เบอร์เกอร์อย่างเดียว
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ ดังนั้นบทเรียนนี้ก็คือ ถึงจะมีงานประจำทำอยู่ ก็อย่าหยุดแค่การทำงานแลกเงินเดือน แต่ต้องเอาเงินเดือนส่วนหนึ่ง มาสร้างธุรกิจของตัวเอง คือซื้อทรัพย์สินที่มันงอกเงย สร้างรายได้เพิ่มให้เราอย่างต่อเนื่อง นี่แหละคือทางไปสู่อิสรภาพทางการเงินจริง
ทีนี้พอเราเริ่มมีทรัพย์สินแล้วเนี่ย พ่อรวยก็ยังสอนให้เข้าใจกติกาที่คนรวยเขาใช้ประโยชน์กันด้วยค่ะ นั่นคือเรื่องภาษีและพลังของบริษัท
ๆ โอ้เรื่องภาษีนี่ดูซับซ้อนจังครับ
แต่สำคัญมากเลยนะคะ คิโยซากิเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างพื้นฐานเลย ในการเสียภาษีระหว่างลูกจ้างทั่วไปกับเจ้าของธุรกิจ โดยเฉพาะที่ทำในรูปแบบบริษัทหรือ corporation นะคะ
ต่างกันยังไงครับหักก่อนตลอด
แต่สำหรับบริษัทเนี่ยพอมีรายได้เข้ามา เขาสามารถเอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจก่อนได้ ซึ่งมันหักเป็นค่าใช้จ่ายได้เยอะมากเลยนะ ตามกฎหมาย เช่น ค่าเดินทาง ค่ารับรองลูกค้า ค่าอุปกรณ์ต่างๆ พอหักค่าใช้จ่ายหมดแล้ว เหลือเป็นกำไรจริง ๆ เท่าไหร่ ค่อยเอาส่วนนั้นไปเสียภาษีค่ะ
โอ้โห แค่ลำดับต่างกันนิดเดียว แต่ผลลัพธ์นี่ต่างกันเยอะเลยนะครับเนี่ย
มากเลยค่ะ แต่ต้องย้ำนะคะว่า พ่อรวยไม่ได้สอนให้หนีภาษีแบบผิดกฎหมายนะ แต่สอนให้เข้าใจกฎกติกา และรู้จักใช้โครงสร้างทางกฎหมาย อย่างการตั้งบริษัทเนี่ยมาช่วยบริหารจัดการภาษีให้มันมีประสิทธิภาพ และถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนที่คนรวยหรือธุรกิจใหญ่ ๆ เขาทำกัน
อ๋อ การมีความรู้เรื่องพวกนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดทางการเงินที่สำคัญมาก ทำให้เราเก็บเงินที่เราสร้างมาได้มากขึ้นนั่นเอง มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันว้าวมากคือ คนรวยสร้างเงินขึ้นมาเอง The rich invent money อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ แบบพิมพ์แบงค์ใช้เองเหรอครับ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ แต่มันหมายถึงความสามารถในการมองเห็น แล้วก็สร้างโอกาสทางการเงินขึ้นมาจากสถานการณ์ต่างๆ ได้ โดยใช้ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความกล้าที่จะลงมือทำจริง ๆ แทนที่จะรอแค่เงินเดือน หรือผลตอบแทนแบบเดิมๆ ที่คนอื่นเขาทำกัน
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนมุมมองจากที่เราเป็นแค่คนรับเงิน กลายเป็นคนสร้างโอกาสที่มันจะนำไปสู่เงินได้เอง
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลยคิโยซากิเขาก็เล่าประสบการณ์ตัวเองบ่อยๆ นะที่แบบมองหาดีลอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาถูกกว่าตลาดมากๆ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อาจจะในการหาเงินทุน หรือการเจรจาต่อรอง หรือแก้ปัญหาบางอย่างทำให้ดีลนั้นมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ทำกำไรได้ ทั้งๆที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
โอ้ มันต้องใช้ทั้งความรู้การเงิน ความเข้าใจตลาด ความสามารถในการคุยการเจรจา แล้วก็ที่สำคัญคือ ต้องกล้าคิดต่าง กล้าลงมือทำด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พ่อรวยเขาเน้นว่า โอกาสทางการเงินดีๆน่ะ มันไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่านะ แต่มันต้องมองเห็นด้วยสมองที่เราฝึกฝนมาแล้ว มันคือความสามารถในการประเมินสถานการณ์ อ่านเกม คำนวณความเสี่ยงแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำให้เร็ว เพื่อสร้างผลตอบแทนที่มันเหนือกว่าปกติ คนรวยถึงไม่ได้รวยเพราะแค่มีเงินเยอะตั้งแต่แรกเสมอไป แต่รวยเพราะเขามีความสามารถในการสร้างเงิน จากโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นค่ะ
แนวคิดน่าสนใจมากครับ แล้วถ้าเราอยากจะพัฒนาความสามารถแบบนี้บ้างเหรอครับ พ่อรวยเขามีคำแนะนำเรื่องการทำงานไหมครับ เพราะเห็นมีบทหนึ่งบอกว่าทำงานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อเงิน work to learn don't work for money
ใช่ค่ะ อันเนี้ยก็เป็นคำแนะนำที่แบบสวนกระแสมากๆเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่หรือคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน พ่อรวยแนะนำว่าเวลาจะเลือกงานเนี่ย ให้ลองพิจารณาจากทักษะที่เราจะได้เรียนรู้และพัฒนาจากงานนั้น มากกว่าจะมองแค่ตัวเลขเงินเดือนอย่างเดียวเป็นหลัก
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ เงินเดือนก็สำคัญใช่ไหมเหรอ
สำคัญค่ะ เงินเดือนสำคัญ แต่พ่อรวยมองว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ทักษะที่มันหลากหลาย โดยเฉพาะทักษะที่มันจำเป็นต่อการสร้างธุรกิจ หรือการลงทุนเนี่ย มันมีค่ามากกว่าเงินเดือนสูงๆในงานที่ทำให้เราเก่งอยู่แค่ด้านเดียวแคบๆนะคะ
แล้วทักษะอะไรบ้างครับที่พ่อรวยเขาเน้นเป็นพิเศษ
ทักษะสำคัญสำคัญที่คนอยากรวยต้องมีเลยคือ การขาย การตลาด การสื่อสาร การเข้าใจเรื่องตัวเลข งบการเงิน การบริหารคน แล้วก็เรื่องการลงทุนค่ะ คือคนเก่งๆ หลายคนที่ไม่รวยเนี่ยอาจจะเพราะเก่งด้านเทคนิคมากๆเลย แต่ขาดทักษะพวกนี้ไป โดยเฉพาะเรื่องการขายกับการสื่อสาร ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะ ถ้าจะทำธุรกิจหรือจะไประดมทุนอะไรแบบนี้
อ๋อ เหมือนคิโยซากิเขาเล่าว่าเคยไปทำงานเป็นเซลล์ที่ Xerox ทั้งๆที่ไม่ชอบงานขายเลย แต่ทำไปเพื่อจะเอาชนะความกลัว แล้วก็เรียนรู้ทักษะการขายนี่แหละ เพราะรู้ว่ามันจำเป็นกับอนาคตเขา
ใช่เลยค่ะ บทเรียนนี้ก็คือให้มองว่างานที่เราทำน่ะ มันคือการลงทุนในตัวเอง เพื่อพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างรายได้จากหลาย ๆ ทางได้ แล้วก็สร้างทรัพย์สินได้ด้วยตัวเองในระยะยาว แทนที่ที่ต้องพึ่งเงินเดือนจากงานเดียวไปตลอดชีวิตค่ะ
ฟังดูแล้ว การเดินทางสู่ความมั่งคั่งนี่มันต้องใช้ทั้งความรู้ทั้งทักษะเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันมีอุปสรรคอะไรที่เราต้องคอยระวังเป็นพิเศษไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ แล้วพ่อรวยบอกว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ข้างนอกหรอกค่ะ มันอยู่ข้างในใจเราเนี่ยแหละ ในหนังสือเขาพูดถึงอุปสรรคหลักๆ 5 อย่างที่คอยดึงเราไว้ไม่ให้ก้าวหน้าทางการเงินคือ 1. ความกลัวค่ะ กลัวเสียเงิน กลัวล้มเหลว กลัวโดนปฏิเสธ กลัวทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น
อื อันนี้เข้าใจได้
2. การมองโลกในแง่ร้าย พวกที่ชอบพูดว่าทำไม่ได้หรอก เสี่ยงไปน่า คอยจับผิด หาแต่เหตุผลที่จะไม่ลงมือทำ
คนแบบนี้มีเยอะนะ
3. ความเกียจคร้าน อันนี้ไม่ใช่แค่ไม่ทำอะไรเลยนะ แต่รวมถึงพวกที่ชอบอ้างว่า ยุ่ง ไม่มีเวลาศึกษาเรื่องเงิน หรือไม่มีเวลาลงมือสร้างทรัพย์สินสักที
ข้ออ้างยอดฮิตเลยครับ <laughs> ยิ้ม
4. นิสัยที่ไม่ดีค่ะ โดยเฉพาะนิสัยการใช้เงินที่ไม่ดี ใช้เงินเกินตัว มีหนี้บริโภคเยอะๆ หรือไม่เคยคิดจะกันเงินไปลงทุนก่อนเลย และ 5. ความหยิ่งยโสหรือ arrogance คือคิดว่าตัวเองรู้ดีแล้วไม่ฟังใคร ไม่ยอมเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งจริงๆ ลึกๆ แล้วอาจจะเกิดจากความไม่รู้หรือความกลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ก็ได้นะคะ
โห ครบเลย แล้วเราจะจัดการกับไอ้เจ้า5ตัวร้ายในใจเรานี้ได้ยังไงครับ
ก็ต้องรู้เท่าทันมันก่อนค่ะ แล้วก็หาวิธีรับมือ เช่น ความกลัวเนี่ย ก็เปลี่ยนจากการหนีมาเป็นการเรียนรู้ที่จะจัดการความเสี่ยงแทน การมองโลกในแง่ร้าย ก็ฝึกมองหาโอกาสในทุกเรื่อง ความเกียจคร้านก็ต้องสร้างเป้าหมายที่มันดึงดูดใจเรามากๆ หรือหาเหตุผลที่เราอยากจะทำมันจริง ๆ นิสัยที่ไม่ดีก็ต้องค่อยๆ สร้างนิสัยใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทน โดยเฉพาะนิสัยสำคัญคือ จ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first
จ่ายให้ตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ คือพอได้เงินมาปุ๊บ ให้กันส่วนหนึ่งไปลงทุนในทรัพย์สินทันทีเลย ก่อนที่จะเอาไปจ่ายบิล หรือใช้จ่ายอย่างอื่น ส่วนความหยิ่งยโสก็แก้ได้ด้วยการเปิดใจเรียนรู้อยู่เสมอ ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก
สรุปคือ การเอาชนะตัวเองนี่แหละสำคัญสุดเลยสินะครับ
ใช่แล้วค่ะ พอเราปรับ mindset ปรับทัศนคติได้แล้วเนี่ย ในหนังสือเขาก็ให้แนวทางการเริ่มต้นลงมือทำหรือ getting started ที่มันจับต้องได้มากขึ้นค่ะ
มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจเป็นพิเศษ
มีหลายข้อเลยค่ะ แต่ถ้าสรุปเป็นหลักการสำคัญสำคัญก็คือ อย่างแรกต้องมีเหตุผลที่มันยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริง คือหา why ของตัวเองให้เจอ ว่าอยากรวยอยากมีอิสรภาพทางการเงินไปเพื่ออะไร เป้าหมายนี้จะเป็นแรงผลักดันสำคัญ เลือกที่จะเรียนรู้ทุกวัน อ่านหนังสือเข้าสัมมนาหาความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลา เลือกคบคนให้ดีค่ะ อันนี้สำคัญ คบคนที่สนับสนุนเรา คนที่เขาสำเร็จแล้ว หรือหา mentor ที่ให้คำปรึกษาเราได้ เก่งสูตรเดียวก่อน เราค่อยเรียนรู้สูตรใหม่ คือโฟกัสเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำวิธีสร้างทรัพย์สินสักอย่างหนึ่งให้มันเชี่ยวชาญไปเลย แล้วค่อยขยายไปวิธีอื่น จ่ายให้ตัวเองก่อน อันนี้ย้ำอีกทีเลย วินัยการลงทุนสำคัญมาก
ครับผม
จ้างมืออาชีพเก่งๆ มาช่วย เช่น นายหน้า นักบัญชี ทนายความ ใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญของเขา เป็นผู้ให้ค่ะ ยิ่งเราให้ไม่ว่าจะความรู้เวลาหรือเงิน เราก็จะยิ่งได้รับกลับมา เป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ ลงมือทำค่ะ action ความรู้ทั้งหมดจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าไม่เอาไปใช้ เริ่มเล็กๆก็ได้ เรียนรู้จากความผิดพลาดไปเรื่อยๆ แล้วก็ก้าวต่อไป
ฟังดูแล้วการสร้างความมั่งคั่งนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองแบบรอบด้านเลย ทั้งความคิด ทัศนคติ วินัย แล้วก็การลงมือทำอย่างต่อเนื่องจริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการเดินทางระยะยาวที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น และการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตเลย และนั่นก็คือแก่นสำคัญสำคัญแล้วก็บทเรียนหลักๆ จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะคะ หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือ การเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset ของเราเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงานและการสร้างชีวิต จากมุมมองแบบเดิมๆของพ่อจนที่เน้นแต่ความมั่นคง มาเป็นมุมมองแบบพ่อรวย ที่เน้นการสร้างทรัพย์สิน และการมีความฉลาดทางการเงินค่ะ
ใช่เลยครับ เริ่มจากการแยกแยะให้ได้ก่อนเลยว่า อะไรคือทรัพย์สินจริง ๆ ที่มันใส่เงินเข้ากระเป๋าเรา กับอะไรคือหนี้สินที่มันดึงเงินออกไป แล้วก็มุ่งมั่นสร้างช่องทรัพย์สินของเราไปเรื่อย ๆ อย่างมีวินัย เพื่อให้วันหนึ่งเราจะหลุดพ้นจากสนามแข่งหนู แล้วก็ให้เงินทำงานให้เราได้จริง ๆ ครับ
ก็ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่าในวันนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกที่เราคุยกันวันนี้จะจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้กับทุกๆ คนนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาเล่า มาย่อยให้ฟังแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ